สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการคมชัดลึก DOCUMENTARY ค่ะ เทปพิเศษของเราในวันนี้นะคะ จะพามาตามรอยความศรัทธาหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสแกกันค่ะ วัดสแกสร้างขึ้นในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เดิมตั้งอยู่ที่วัดคลังทองหรือวัดโกโรโกโส ในปัจจุบันวัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยย้ายจากวัดคลังทองข้ามฝั่งมาตำบลธนู เหตุที่ย้ายจากวัดคลังทองเพราะเมื่อถึงหน้าน้ำ น้ำจะท่วมทุกปี ที่ปัจจุบันของวัดเป็นเนินสูง มีต้นสแกเป็นจำนวนมาก เมื่อหน้าน้ำท่วม วัดจะไม่ได้รับผลกระทบ วัดสแกมีเนื้อที่ประมาณ สิบหก ไร่ สามงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สถานที่สำคัญได้แก่อุโบสถ ผนังด้านนอกเป็นหินอ่อน ภายในประดิษฐานปูนปั้นพระพุทธรูปปางมารวิชัยลงรักปิดทอง และยังมีพิพิธภัณฑ์ วัดสแก รวมถึงกุฏิหลวงปู่ดู่ ที่ถือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าศิษยานุศิษย์ด้วย และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับพระครูธรรมธรไพรัตน์สิริจันโท ท่านเจ้าอาวาสวัดสแกค่ะ ซึ่งก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประวัติและเรื่องราวต่างๆในวัดสแกนมัสการค่ะ
จ้ะเจริญพรจ้ะ
ค่ะ พระอาจารย์คะก่อนอื่นต้องถามถึงเรื่องราวและประวัติความเป็นมาของวัดสแกสักนิดนึงค่ะ
วัดสแกตรงบริเวณนี้แต่ก่อนเป็นป่าสแก วัดเดิมของเราจริงๆเนี่ยก็คือวัดฝั่งตรงข้ามก็คือสมัยก่อนเขาเรียกวัดคลังทองแต่ปัจจุบันก็คือวัดโกโลโกโส
ค่ะ
อันนี้ตอนนั้นตอนหลังก็คือสภาพของบริเวณตรงวัดเก่าอ่ะ มันน้ำถูกแม่น้ำกัดเซาะแล้วก็มาเชื่อมกับฝั่งอันนี้ก็คือพระประธานในโบสถ์ของเราก็คือเป็นสถานที่ที่ญาติโยมทั้งหลายมาวัดสแกก็คืออยากเข้ามากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ค่ะ
แก่ผู้ที่เดินทางมา ญาติโยมในนี้ก็คือสมัยก่อนก็มีมานั่งปฏิบัติธรรมกันบ้างหรือทุกวันนี้ก็ยังมีญาติโยมหลายคนโบสถ์ของเราเป็นโบสถ์ที่ค่อนข้างจะสงบเงียบ โยมเข้ามาเขาจะนั่งสมาธิถวายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือบางคนก็ห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่เวลาของเขาที่เขาพอมีเวลา ก็เป็นสถานที่ที่เงียบสงบ เพราะวัดเราปกติถึงผู้คนเข้ามามากแต่มันมีหลายจุดก็เลยแบ่งกันไปคนละนิดคนละหน่อย บอกปัญหาของเขาอ่ะ มันสามารถคลี่คลายได้ เขาก็เลยเกิดความเชื่อว่าไม่ว่าจะประสบกับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัวก็ดีหรือหน้าที่การงานหรือการเจ็บป่วยเนี่ยเขาก็จะมาขอพร หลวงปู่ของเราก็ตั้งแต่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันก็คือหลวงปู่มรณภาพไปสามสิบกว่าปี ญาติโยมก็ยังประพฤติปฏิบัติดีกันอยู่
อืมค่ะถามถึงหลวงปู่ดู่สักนิดนึงค่ะก่อนอื่นเคยทราบมาว่าท่านเนี่ยไม่รับตำแหน่งเจ้าอาวาสค่ะเรื่องราวเป็นยังไงคะพระอาจารย์
คือตรงในเจตนาที่อาตมาทำความเข้าใจในเรื่องนี้จะบอกว่าคือในแต่ละวันเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีคนเข้ามากราบหลวงปู่ดู่กันเยอะ
อืม ค่ะ
คราวนี้พอถ้ารับตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้วเนี่ยมันจะมีภารกิจออกนอกวัด ไม่ว่าจะเป็นโปรดญาติโยมตามบ้านก็ดีหรือไปประชุมคณะสงฆ์ก็ดีเงี้ย คราวนี้หลวงปู่ท่านไม่อยากให้ญาติโยมที่มาหาท่านเนี่ยมาแล้วไม่เจอก็คือจะเสียกำลังใจ
ค่ะ
ท่านก็เลยตัดสินใจไม่รับตำแหน่งเจ้าอาวาส
วันนี้ต้องขอกราบขอความเมตตาพระอาจารย์ค่ะพาไปกราบหลวงปู่ดู่ที่กุฏิค่ะซึ่งถือเป็นสถานที่สำคัญของวัดค่ะ
เจริญพรจากได้
ค่ะกราบขอความเมตตาค่ะ พระอาจารย์ค่ะบริเวณตรงนี้นี่คือกุฏิหลวงปู่ดู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะบริเวณนี้คือเป็นบริเวณกุฏิหลวงปู่
ค่ะ
ก็คือในสมัยที่หลวงปู่ดำรงชีวิตอยู่ก็คือในแต่ละวันนะท่านก็จะเดินออกมาจากประตูกุฏิตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็มานั่งรับญาติโยมก็คือในเวลาเช้าก็จะมีญาติโยมนำอาหารมาถวาย แล้วก็มานั่งปฏิบัติธรรมกันอย่างกลางวันก็จะมีโยมเอาอาหารมาถวายเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วว่าส่วนใหญ่สนทนาธรรมกับหลวงปู่ได้สักประโยคสองประโยคก็คือแต่ละญาติโยมแต่ละท่านก็จะมานั่งหามุมสงบนั่งปฏิบัติธรรม สมัยก่อนหลวงปู่จะเน้นเรื่องการภาวนามาก
ค่ะ
ศัพท์ที่หลวงปู่ใช้ในเรียกการภาวนาสมัยก่อนเขาหลวงปู่จะเรียกว่าการทำงาน เพราะนั้นเวลาญาติโยมมานั่งสมาธิเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่าการทำงานถวายหลวงปู่ก็คือการนั่งปฏิบัติธรรม
ค่ะ
พอหลวงปู่ละสังขารไปแล้วก็คือบริเวณตรงนี้ก็ยังมีญาติโยมก็คือเข้ามากราบหลวงปู่ในแต่ละวันก็คือ
ค่ะ
ตั้งแต่หกโมงเช้ายันถึงหนึ่งทุ่มตรง
อืม ค่ะ แล้วก็จะมีตู้ที่เป็นบทสวดเป็นคำให้พรนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ ก็จะมีมีญาติมีคณะศิษย์หลวงปู่ดู่เขาสร้างมาเพราะว่าบางคนมาเนี่ยคือมาขอศีลหลวงปู่ก็คือพอกดปุ่มก็จะมีหลวงปู่ดู่ให้ศีลพอโยมได้ศีลจากหลวงปู่ดู่แล้วก็คือ
ค่ะ
ก็สามารถมานั่งภาวนาบางคนเขาคนโบราณจะยึดติดตรงที่ว่าถ้าไม่ได้รับศีลแล้วมันการทำสมาธิอะไรอ่ะมันจะไม่สงบก็คือรับศีลก่อนพอรับศีลเสร็จนั่งภาวนาเสร็จก็มาขอพร
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่หลวงปู่ดู่ก็เวลากดปุ่มการให้พรก็จะมีเสียงให้พร
อืม
ญาติโยมเขาก็นั่ง ทำสมาธิต่อแล้วก็พอเสร็จก็กลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้ตลอด
ตลอดเลย
ก็เป็นความสบายใจของญาติโยมเวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมานั่งตรงหน้าหลวงปู่
ค่ะ
แล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็เล่าเรื่องปัญหาของเขาให้หลวงปู่ดู่ฟัง
ค่ะ
พอเขาสบายใจเขาก็กลับ
อืม
แล้วเขาก็หลายวันต่อมาเขาก็สบายใจขึ้นปัญหาหรือความทุกข์ทั้งหลายของเขาก็เบาบางลง
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นญาติโยมก็มากันตลอด
อืมเรียกว่าเป็นจุดสำคัญเลย
เป็นจุดสำคัญที่ว่าใครมาที่วัดสแกแล้วก็ จุดเนี้ยก็คือเป็นจุดที่ขาดไม่ได้
อืม
เราก็เลยไม่เคยปิดเลยตั้งแต่หลวงปู่ดู่มรณภาพมาที่นี่ก็เปิดมาตลอด
ค่ะ
เวลาคือหกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มตรง
อืม
เมื่อปีห้าสี่เกิดน้ำท่วมก็
ค่ะ
ยังมีญาติโยมก็คือเดินลุยน้ำมาตั้งแต่ปากทางเข้าวัดก็คือระยะเวลาก็ประมาณสามกิโลเมตร
อืม
เดินลุยน้ำตัวเปียกเข้ามากราบ
ค่ะ
เราเห็นแล้วเราก็ ยังปิติแล้วว่าเออโยมเขามีศรัทธาที่เข้ามากราบ
เป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของ
ใช่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของญาติโยม
ลูกศิษย์ไปแล้วอืม
เพราะทุกคนเขาก็จะเชื่อว่าหลวงปู่ดู่ยังอยู่ตรงนี้เพราะนั้นเวลาใครมาเนี่ยก็คือเขาก็สบายใจเหมือนได้มาเจอหลวงปู่
ค่ะ อืม ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับลูกศิษย์ลูกหาเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆเลยค่ะที่พามากราบหลวงปู่ดู่แล้วก็ให้ความรู้คุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ
เจริญพรจ้ะ
แล้ววันนี้เราจะไม่มีทางรู้เรื่องเลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้มาพูดคุยกับผู้รู้นะคะ ซึ่งวันนี้ปริมก็ได้รับเกียรติจากพี่ๆทีมงานไตรอุทิศ มาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาในหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยแห่งวัดสแกค่ะ ซึ่งพวกเขาก็ถือว่าเป็นศิษยานุศิษย์ที่มีความเชื่อและก็เคารพศรัทธาหลวงปู่ดู่มากๆ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ มาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งห้าท่าน ก่อนอื่นนะคะ ต้องถามก่อนเลยว่าที่มาที่ไปในการรวมกลุ่มกันเนี่ยเริ่มต้นจากอะไรคะพี่
เราก็เริ่มต้นจากความศรัทธาอย่างเดียวค่ะพอได้อ่านคำสอนของหลวงปู่อะค่ะแล้วก็เกิดความศรัทธาก็เลยเข้ามาได้มาเจอคุณชัดนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็มาร่วมกันทำบุญ ทำบุญให้กับวัดสแก ทุกอย่างที่เราทำแต่งานใหญ่ของเราก็จะเป็นบูรณะ พระประธานในโบสถ์ ค่ะครั้งแรกที่เราทำ ค่ะ
นั่นก็คือจุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะพี่ชัด
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้ว ทุกคนพื้นฐานก็คือความศรัทธาอย่างที่พี่เล็ก ได้พูดถึงนะครับทีนี้ว่า ในส่วนของแต่ละคนเนี่ยจุดเริ่มต้นแน่นอนอย่างที่พี่เล็กบอกคือความศรัทธาแต่เรื่องของความศรัทธานั้นต่อยอดมาถึงการ สร้างประโยชน์ในด้านต่างๆเพราะนั้นทุกคนมีพื้นฐานในการสร้างประโยชน์หรือ เผยแผ่บารมีในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญอยู่แล้ว เพราะนั้นกับการที่ได้มาเจอกันเนี่ยก็ ถ้าในส่วนตัวผมมองก็ไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญ นะครับก็ได้มาพบมาเจอกันที่วัดสแกก็ย้อนไปย้อนไปจากนี้ประมาณสักสิบ สิบปี นะครับในการก่อตั้งกลุ่มไตรอุทิศขึ้นมานะครับประเด็นสำคัญของกลุ่มไตรอุทิศก็จะเป็นการเผยแผ่บารมี
หลวงปู่
ในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นหลัก นะครับเราก็ทำกันในทุกๆเรื่องนะครับเป็นเวลาสิบ สิบกว่าปี ด้วยจำนวนสมาชิกเราก็เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี
ค่ะ
แต่เริ่มต้นมาในส่วนของไตรอุทิศเนี่ยก็จะมีพี่เล็กนะครับพี่เล็กคุณคัคนางเป็นประธานในกลุ่มแล้วก็จะมีผม นะครับชัดแล้วก็มีเอ เอนี่ก็จะเป็น เด็กวัดสแก
ค่ะ
โดยตรงเลย
โดยตรงเลย
ตั้งแต่หลวงปู่ท่านยังอยู่เลยเดี๋ยวให้เอเล่าให้ฟังในบางส่วนแล้วก็มีเก่งนะครับแล้วก็มีพี่โมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็จะอยู่ด้วยกันมาสิบประมาณสิบปีละนะครับในการทำประโยชน์ต่างๆครับผม
ค่ะ ถามถึงจุดประสงค์เลยค่ะเวลาเราก่อตั้งมาแล้วเนี่ยจุดประสงค์หลักๆของเราคืออะไรคะพี่ชัด
จุดประสงค์หลักๆนะครับก็จะเป็นการอย่างที่บอกว่าเป็นการเผยแผ่บารมีในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสแกแต่เราก็จะไม่ใช่เป็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในการเผยแผ่บารมี อย่างที่บอกนะครับทุกคนรู้ว่าความศรัทธาในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเนี่ยแห่งวัดสแกเนี่ยมีหลายองค์ประกอบ
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นวัตถุมงคล นะครับและเรื่องราวของการปฏิบัติที่หลวงปู่ท่านยก เป็นความสำคัญอันดับหนึ่ง เพราะนั้นกับความศรัทธาตรงนี้นะครับเราก็ทำกันในทุกๆเรื่อง นะครับก็ไม่ได้มียิ่งหย่อนในเรื่องใด ไปกว่ากันนะครับก็ให้ความสำคัญในทุกๆเรื่อง เผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับหลวงปู่ดู่ทั้งเรื่องของ การสร้างประโยชน์ให้กับสาธารณประโยชน์ต่างๆหรือชุมชนในเขตวัดสแก นะครับเรื่องราวของการเผยแผ่ ธรรมวาทเรื่องของโครงการปฏิบัติธรรมที่ได้มีโอกาสถวายงาน นะครับให้กับท่านเจ้าวาดวัดสแกองค์ปัจจุบันก็คือท่านพระครูธรรมธรไพรัชสิริจันโท นะครับรวมถึงเรื่องของการบูรณะ นะครับ ซ่อมแซมปฏิสังขรณ์วัดสแกในส่วนต่างๆนะครับก็ งานใหญ่ของพวกเราเริ่มนับหนึ่งเลยน่าจะเป็นงาน บูรณะ บูรณะ
พระประธานในโบสถ์
พระประธาน
ค่ะ
ในอุโบสถวัดสแกนะครับก็ได้มีโอกาสถวายงานนะครับแล้วก็ถวายยอดในส่วนปัจจัยโดยที่ไม่หักทุนใดๆ นะครับก็บูรณะพระประธาน พระพุทธรูปโดยรอบนะครับฐานชุกชีหรือทัศนียภาพต่างๆในอุโบสถ นะครับก็ใช้งบประมาณณตอนนั้นน่าจะอยู่ สองล้านกว่าบาทอันนั้นเป็นงานนับหนึ่งที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับวัดสแก
งานเริ่มแรก
นะครับแล้วก็รวมถึงในเรื่องของวัตถุมงคลซึ่งก็จะมีในส่วนของงานบุญในต่อ ต่อไปนี้นะครับก็เป็นโครงการต่อไป ครับ
เห็นว่าพอจัดทำวัตถุมงคลด้วย ทีมงานของเราก็มีการจัดทำวัตถุมงคลอยู่แล้ว ออกมากี่รุ่นยังไงบ้างคะพี่ชัด
เรื่อง วัตถุมงคลต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นเรื่อง ในการจัดสร้างโดยส่วนตัวของเราแต่เป็น
ค่ะ
วาสนา ที่ เป็นถือเป็นวาสนาของพวกเรามากกว่านะครับที่ได้มีโอกาสถวายงาน
ค่ะ
ในส่วนของการจัดสร้างวัตถุมงคล ให้กับทางวัดสแกรวมถึงสามสิบวัดในเขตอำเภออุทัยทั้งหมด เดี๋ยวรุ่นใดบ้างนั้นเดี๋ยวยังไงให้ให้เอลำดับให้ฟังดีกว่า
ยังไงคะพี่เอ
ถ้ารุ่นแรกเนี่ยครับในการบูรณะพระประธานน่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อดู่หลังพระศิวลีอันนี้รุ่นแรกเลยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
รุ่นที่สองนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดู่หลังพระพรหม
ค่ะ
นะครับรุ่น คณะสงฆ์อำเภออุทัย นะครับก็คือ ทั้งสามสี่วัดเลยคือพระสงฆ์ป่วยพระสงฆ์
อาพาธ
อาพาธนะครับ
นะครับ
เรียนปริ
จริยธรรม
ปริปริยธรรม
นะครับ
นะครับก็นี่คือรุ่นที่สอง อีกรุ่นหนึ่งรุ่นที่สามก็คือแหวนชนวนนะครับปอกมีดชนวนล้วนครับปีหกสอง
ค่ะ
และรุ่นล่าสุดก่อนนี้ก็คือเป็นล็อกเก็ตนะครับเป็นล็อกเก็ต ย้อนยุคหลวงปู่ดูนะครับ
ครับ
ปีที่ผ่านมานี่เองครับ ก็มีทั้งหมดสี่รุ่นนะครับที่ผ่านมา
ค่ะรายได้ในการจัดทำต่างๆเราก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถวายทำบุญทั้งหมดนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ครับผม
ค่ะพี่ๆคะมาถึงตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็มีความเชื่อความศรัทธาในตัวหลวงปู่ดู่ท่านแต่ละคนมีความศรัทธายังไงบ้างคะ พี่ชัดก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ความศรัทธาในองค์หลวงปู่ดู่ต้องย้อนไปตั้งแต่สมัย เด็กเลยนะครับก็โชคดีที่คุณยาย นะครับคุณยายก็เป็น ศิษย์ท่านหนึ่ง ในองค์หลวงปู่ดู่นะครับแต่ว่าศิษย์ ที่ว่าเป็นศิษย์เนี่ยก็อยู่ในช่วงยุคปลายๆแล้ว หลวงปู่ท่านละสังขาร สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ยายผมเข้ามาก็ประมาณช่วงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับแต่ทีนี้ด้วยความโชคดีอย่างที่บอกว่า ได้รับการต่อยอดในความศรัทธานี้จากคุณยาย เพราะนั้นเราก็ พยายามที่จะปฏิบัตินะครับปฏิบัติในที่นี้ก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิอะไรต่างๆนะครับจน ค่อยๆซึมซับในความศรัทธาตรงนี้แล้วก็เริ่ม เข้ามาสู่การสร้างประโยชน์ในด้านต่างๆนะครับอันนี้คือส่วนตัวของผม นะครับ
ส่วนตัวของผมก็ พื้นเพเลยผมเป็นคนวัดสแกนะครับเป็น เป็นเด็กวัดสแกแหละเรียนโรงเรียนวัดสแกเลยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นเด็กวัดก็ตอน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลวงปู่ดู่มรณภาพแล้ว ตอนนั้นผมก็เข้ามาเป็นเด็กวัดก็จะอาศัยอยู่ที่วัดสแกนี่แหละมานอน ได้มีโอกาสได้นอนเฝ้าสังขารหลวงปู่ในยุคนั้นครับก็ซึมซับมาตลอดตั้งแต่เด็กจนเป็นวัยรุ่นจน เข้ามาสู่ช่วงทำงานนะครับก็ยังวนเข้ามาอยู่ กับวัดนะครับมาสร้างประโยชน์มาร่วมกันทำบุญกับทางกลุ่มไตรอุทิศ ความศรัทธาก็ก็เริ่มมาจนจบทุกวันนี้ก็ยังก็ยังอยู่กับวัดสแกอยู่นะ
ของเอนี่น่าจะเป็นเรื่องของความผูกพัน
ผูกพันครับผูกพันมาแต่เด็กเลยครับ
ผูกพันกับวัดสแก ครับ
แล้วพี่เก่งล่ะคะ มีความเชื่อความศรัทธายังไงบ้างคะกับหลวงปู่ดู่ท่าน
ครับโดยส่วนตัวของผมเนี่ยเริ่มมาจากวัตถุมงคลครับ เมื่อได้บูชาแล้วเนี่ยได้รับรู้ถึงความเมตตาขององค์หลวงปู่ดู่ท่านนะครับต่อมาเนี่ยได้เข้ามาปฏิบัติธรรมนะครับจากหนังสือพรหมปัญโญเถระ ของทางวัดสแกเล่มสีเขียวนะครับได้เริ่มปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำให้รู้ว่าหลวงปู่เนี่ยสอนได้อย่างเข้าใจง่ายนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยพยายามศึกษามาจากหลายครูบาอาจารย์ซึ่งเราไม่เข้าใจนะครับแต่พอมาปฏิบัติแนวทางหลวงปู่แล้วเนี่ยเข้าใจได้ง่ายและก็มีความก้าวหน้าครับ
นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในความศรัทธาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ พี่โมดล่ะคะ ความเชื่อความศรัทธาจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหนคะพี่
ครับของผมอาจจะไม่เหมือนกับของท่านอื่นของผมเริ่มต้นจากความไม่รู้
อืม ค่ะ
คือไม่รู้อะไรเลยจนได้มาที่วัดสแกได้มาเจอกับกลุ่มพี่ๆทางไตรอุทิศอย่างพี่เล็ก
ค่ะ
ชาร์ตเก่งเอ แล้วก็ได้มาทำประโยชน์ร่วมกันในการที่จะช่วยเหลือสังคม
อืม
ช่วยเหลือศาสนา ได้มีการทำห้องน้ำให้โรงเรียนนะครับแล้วก็ได้มี ช่วยกองทุนของคณะสงฆ์อำเภออุทัยในการจัดสร้าง วัตถุมงคลเพื่อที่จะนำเงินมาช่วยส่วนรวมช่วยคณะสงฆ์ นะครับส่วนนี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของความศรัทธา ที่ทำให้เรามีความศรัทธาว่า ในการที่เราจะนับถือ หรือว่า บูชาอะไรก็ตาม สิ่งที่จะได้นอกจากได้จากตัวเองแล้วเนี่ยเปิดเป็นการให้ประโยชน์กับตัวเองแล้วเนี่ยสิ่งที่เราศรัทธาก็ยังสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมได้อันนี้คือความศรัทธาที่สูงสุดของผมครับ
อืม จุดเริ่มต้นก็เหมือนเป็นผู้ให้ก่อน แล้วพอเราก็รับเป็นผู้รับเต็มๆอย่างนี้เนาะพี่เนาะ ค่ะ มาถามถึงเรื่องหนังสือกันบ้างค่ะพี่ๆ ถามถึงการจัดจำหน่ายหนังสือที่เรากำลังจะทำอยู่จะหาซื้อได้ยังไงบ้าง ราคาเท่าไหร่คะพี่
นะครับในส่วนของราคานะครับเราได้มีการประชุมกันนะครับว่า ราคาของหนังสือเนี่ยจะต้องเข้าถึงทุกกลุ่ม
ส่วนการจัด สั่งจองนะครับก็ติดตามได้นะครับทางเพจ
ค่ะ
Facebook กลุ่มไตรทิศนะครับก็
ค่ะ
search ว่านะครับหลวงปู่ดู่วัดสแกกลุ่มไตรทิศ เอฟ ซี นะครับ
อืม
เราจะเปิดจองทางเพจ
ค่ะ ยืน
Facebook นี้ครับผม
ยืนยันเลยว่ารายได้ของเราก็คือทุกบาททุกสตางค์
ราย
ถวายวัดสแกทั้งหมด
รายได้ทั้งหมดรายได้
ทั้งหมด
ครับผม
ทั้งหมดทั้งหมดเลยนะครับจะถวาย
เลย
วัดสแกทั้งหมด
ค่ะ
นะครับแต่ในส่วนของเมื่อถวายวัดสแกทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ตามเจตนาของท่านเจ้าอาวาส
อืม
โดยเจตนาท่าน โดย ที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วเนี่ยท่านก็จะจัดสรรให้เป็นประโยชน์กับ
ค่ะ
ในส่วนรวมนะครับไม่ใช่เฉพาะวัดสแกเพียงวัดเดียวนะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนไหนบ้างอะไรยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งหลังงานบุญนั้นเสร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ โปรเจกต์ต่อไปเลยค่ะพี่ๆ หลังจากนี้คิดที่จะ ลงมือทำอะไรกันต่อคะสำหรับกลุ่มเรา
ถ้าหลังจาก หนังสือตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นโปรเจกต์งานในส่วนของงานบุญวัดสแกที่เราได้เคยประชุมคุยกันนะครับ
ค่ะ
กับท่านเจ้าวาดวัดสแกท่านพระครูธรรมธรไพรัตน์สิริจันโทด้วย นะครับก็จะเป็น ถ้ามีโอกาสก็จะทำในส่วนของบ่อน้ำมนต์วัดสแก นะครับณตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์วัดสแกซึ่งบ่อน้ำมนต์เดิมก็อยู่ด้านหลังพิพิธภัณฑ์ นะครับณตอนนี้ก็ หลายๆคนมาวัดสแกก็จะไม่รู้ นะครับแล้วเป็นส่วนหนึ่งในสถานที่หนึ่งที่สำคัญมาตั้งแต่เก่าก่อน เพราะนั้นก็อยากจะฟื้นฟูแล้วก็ทำให้ชัดเจนเป็นสัดส่วน นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่าโอกาสตรงนี้จะมาถึงเมื่อไหร่ ครับผม
สุดท้ายค่ะพี่ๆมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะ
อ่า ก็ขอฝาก งานบุญทุกงานบุญนะคะของกลุ่มไตรอุทิศค่ะเพราะเราเนี่ยทำบุญด้วยด้วยใจหมดเลยจริงๆค่ะเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างเดียวค่ะ ค่ะ
ก็ ในส่วนของผมนะครับก็ฝาก เรื่องของงานบุญอย่างที่พี่เล็กบอกนะครับ ยกตัวอย่างว่างานบุญล่าสุดนี้สำคัญมากเลย นะครับ ถึงแม้เราจะมีหน้าที่ในการอนุรักษ์ นะครับในส่วนของ วัตถุมงคลในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสแกในส่วนของ สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย นะครับแต่ความสำคัญอย่างที่บอกว่าความสำคัญในการเผยแผ่บารมีในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของวัตถุมงคลอย่างเดียวเพราะนั้นกับหนังสือเนี่ยวัตถุมงคลในองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสแกที่กำลังจะทำเสร็จเร็วๆนี้นะครับนะครับรายได้ต่างๆยังถูกจัดสรรไปในส่วนของงานบุญต่างๆนะครับเพราะนั้นกับงานนี้ก็ฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ย้ำในส่วนของที่เอฝากไว้ในเรื่องของการจองนะครับการติดตามก็สามารถที่จะติดตามกันได้ในเพจ Facebook นะครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกกลุ่มไตรอุทิศ เอฟ ซี รวมถึงนะครับท่านใดที่ต้องการที่จะศึกษาเรื่องของวัตถุมงคลก็ดีนะครับธรรมโอวาทการเผยแพร่ความศรัทธาต่างๆนะครับเราก็มีในช่องของ YouTube นะครับก็เป็นช่องหลวงปู่ดู่วัดสแกกลุ่มไตรอุทิศนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามกันได้นะครับสำหรับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ
เรียกว่าใครที่อยากจะมาสร้างบุญสร้างกุศลหรือว่าทำเรื่องราวดีๆเนี่ยก็ไปติดตามกลุ่มไตรอุทิศกันได้เลยใช่ไหมคะโอ้โหวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งห้าท่านมากๆเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะเทปพิเศษของเรายังไม่จบลงเท่านี้ค่ะเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะนั่นก็คือกำนันธีรวุฒิทาคพลค่ะเขาเป็นไวยาวัจกรที่วัดสแกแห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องถามเลยค่ะจุดเริ่มต้นที่มาเป็นไวยาวัจกรดูแลวัดตรงนี้เริ่มจากตรงไหนคะ
ครับ ด้วยความที่ผมเป็นคนพื้นเพ
อืม
ที่ตำบลเทนูนี่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เกิดที่นี่โตที่นี่เป็นลูกศิษย์วัดวิ่งเล่นอยู่ที่นี่ตลอดนะครับ
ค่ะ
พอต่อมาภายหลังก็ได้เข้ามารับใช้ ประชาชนก็คือ
อืม
ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันตำบลธนู
อืมค่ะ
นะครับ และหลังจากนั้น ก่อนหน้านี้ประมาณสิบ กว่าปี
ค่ะ
ก็ได้เริ่มเข้ามาช่วยงานที่วัดสแกแห่งนี้ครับผม
อืม แสดงว่าก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของที่วัดสแกแห่งนี้มาโดยตลอดเลย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างเอ่ย
ในตอนนี้วัดสแกของเราเนี่ยได้มีความเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ภายหลังจากที่ พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับ
อืม
ท่านพระครูธรรมธรไพรัตน์สิริจันโท
ค่ะ
ท่านได้เข้ามาเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย
อืม
ท่านเป็นพระที่เป็นพระนักพัฒนาอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วท่านมีวิสัยทัศน์ที่ดี ท่านก็
ค่ะ
พัฒนาปรับปรุงวัดมาเรื่อยๆ พร้อมกับเราได้มี
อืม
ศิษยานุศิษย์
ค่ะ
โดยบารมีขององค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ ช่วยกันเข้ามาพัฒนาแล้วก็ดูแลวัดเป็นอย่างดีนะครับ
อืม ค่ะก็เลยเห็นว่ามีการพัฒนามาเรื่อยๆเลย
ใช่ ใช่ครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บรรดาศิษยานุศิษย์
ค่ะ
ที่ที่ผมได้เข้ามา สัมผัสตรงเนี้ย
อืม
จะมีคณะของของกลุ่ม ที่มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่เป็นอย่างมากเนี่ยที่ผมได้สัมผัสเนี่ยคือกลุ่มกลุ่มใหญ่เลยก็คือจะเป็นกลุ่มของกลุ่มไตรอุทิศ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับกลุ่มไตรอุทิศเนี่ย ผมได้รู้จักมาร่วมร่วมสิบปีแล้ว
อืม
นะครับจากในการบูรณะ
ค่ะ
องค์พระประธานในวัด แห่งนี้
ค่ะ กำนันคะอยู่มาก็หลายปีเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของที่วัดแห่งนี้มาโดยตลอดเลยใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ก็ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
โดยบารมีขององค์หลวงปู่ที่มีคณะศิษยานุศิษย์เป็นจำนวนมากนะครับที่มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยกันพัฒนาดูแลวัด
ค่ะ อืม อ
นะคืรับ
ม
พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับที่เป็นศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่ดู่นะครับก็จะเชิญชวนนะครับให้เข้ามาช่วยกัน
ค่ะ
พัฒนา
อืม
นะครับช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสแกแห่งนี้นะครับ
ค่ะ อืม วันนี้ต้องขอขอบคุณกำนันมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ได้รับข้อมูลและสาระความรู้จากเจ้าอาวาสวัดสแกรวมถึงพี่ๆกลุ่มทีมงานไตรอุทิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้รับชมเทปพิเศษของเราเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์และก็เข้าใจถึงประวัติของหลวงปู่ดู่มากขึ้นสำหรับใครนะคะที่จะเดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอยากจะมากราบสักการะหลวงปู่ดู่นะคะก็สามารถมาได้ที่วัดสแกค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานคมชัดลึกDOCUMENTARY ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ติดตามตามรอยความศรัทธาหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสแกได้ในคลิปต่อไปค่ะ